และทำลายอาวุธปืนของกลาง เพื่อป้องกันมิให้นำอาวุธปืนของงานตำรวจแห่งชาติ ได้สั่งการให้หัวหน้า
อุทัยธานี สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด ท่านรองผู้บังคับการ วันนี้ตำรวจภูธรจังหวัดอุทัยธานี ยังได้รับเกียรติจากผู้แทนของหน่วยงาน วันนี้ตำรวจภูธรจังหวัดอุทัยธานี ยังได้รับเกียรติจากผู้แทนของหน่วยงาน
โพเดียมออกนะฮะ
อันนี้เขาเรียกปืนอะไรครับท่าน
พี่พี่โตครับพี่โตขออนุญาตขออนุญาต เพื่อความรวดเร็วนะครับ รถ ของแต่ละหน่วยนะครับ ให้สื่อมวลชนเก็บภาพแล้วก็